แต่อีกหลายเรื่องนะคะ ยังเป็นที่ ข้องใจพี่น้องอยู่นะคะดิฉันเองก็พยายามจะเฮ็ดนะคะตลอดเวลาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้อง ที่มีความเดือดร้อนนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องถนนหนทางในเรื่องแหล่งน้ำแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ดิฉันได้ตั้งใจที่จะเฮ็ดงานให้พี่น้องนะคะ ดิฉันก็เลยอยากจะบอกพี่น้องว่าการเลือกตั้งที่สิถึงนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญ เป็นการเลือกตั้งที่พี่น้องจะต้องตัดสินใจว่า เฮาจะเลือกคนบ้านเฮา จะเลือกคนที่เป็นลูกหลานชาวอำเภอกันทรลักษ์ที่เกิดอยู่นี่ใหญ่อยู่นี่แล้วก็มารับอาสาเพื่อที่จะเฮ็ดงานต่อให้พี่น้อง เพื่อเฮ็ดงานต่อพี่น้อง เพื่อที่จะก่องานใหม่ ประสานงานต่างๆที่พี่น้อง ยังมีความเดือดร้อนอยู่นะคะ ดิฉันอยากจะฝากพี่น้องไว้ <coughs> เพราะว่าการเลือกตั้งที่จะถึงครั้งต่อไปนี้นะคะเป็นการเลือกตั้งแบบเขตเดียวเบอร์เดียว พี่น้องจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะคะพี่น้อง ถ้าแม่นพี่น้องได้เห็นลูกหลานของเจ้าของไปเป็นสส ไปเป็นตัวแทน ไปเป็นตัวแทนไปเป็นปากเป็นเสียงของพี่น้องในสภา ดิฉันเองรู้สึก ภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เว้าได้เต็มปากว่าคนกันทะลัก ก็ต้องเลือกคนกันทะลักแม่นบ่พี่น้อง สิ่งที่ฉันได้เว้ามาทั้งหมดนะคะ ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่ว่าเป็นอย่างพี่น้อง <laughs> พี่น้อง ต่อไปนี้นะคะ เมื่อนี้เขาได้คนสำคัญนะคะ ที่จะได้มาพบปะกับพี่น้อง ในโอกาสต่อไปนี้นะคะ ก็คือท่านรัฐมนตรี โสพล ซาลัม ซึ่งเป็นลูกหลานชาวนานะคะซึ่งเป็นลูกหลานคนภาคอีสานคือกันนะคะต่อจากนี้นะคะพี่น้องก็คงจะได้ รับฟังรับชม วิถีทัศน์ ที่ทางพรรคภูมิใจไทยเตรียมมาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งและต่อจากนั้นนะคะทางรัฐมนตรีก็ได้พบปะพี่น้องนะคะได้ฝากสิ่งต่างๆให้กับพี่น้องนะคะในโอกาสต่อไปต้องขอขอบคุณพี่น้องนะคะที่เสียสละเวลามาในมื้อนี้ ดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องโดยความจริงใจนะคะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากทางไกล ก็ให้พี่น้องเวลาเสร็จแล้วเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือดังๆให้กำลังใจอีกนะครับ มักบอ